ค่ำคืนที่เสียงแซกโซโฟนคลอไปกับกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น และรอยยิ้มของคนจากหลากหลายชุมชน บนโต๊ะยาวที่เต็มไปด้วยอาหารจากภูเขา นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้นวานเชื่อว่าอาหาร ดนตรี และหัวใจของผู้คนสามารถเชื่อมเข้าหากันได้จริง ๆ ครับ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นวานจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของงาน Jazz Arabica ครั้งที่ 3 ครับ จัดขึ้นที่โครงการจริงใจมาร์เก็ตตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ให้นะ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของกลุ่มเซ็นทรัลครับ ที่อยากเปิดพื้นที่ให้กับชุมชนทั่วภาคเหนือ ได้กลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้งหนึ่ง ผ่านเสียงดนตรีและวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านอาหารครับ ที่กลายเป็นสะพานระหว่างผู้คนไปแล้วครับในวันนี้ โดยกิจกรรมมี 2 วันนะครับนว่ามีโอกาสได้ไปร่วมในค่ำของวันที่ 5 พฤศจิกาที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าประทับใจมากครับ เป็นลักษณะของธีมมื้อเย็นครับ Highland Heritage Long Table Dinner ครับ โต๊ะยาวที่เชื่อมโยงผู้คนต่างวัฒนธรรมให้มานั่งรวมกันครับ นี่บอกเลยครับ ทุกจานที่เสิร์ฟในวันนั้นโอ้โหประทับใจแทบจะทุกจานครับ มีเรื่องราวมีเรื่องเล่าอยู่ในแทบจะทุกเมนูครับ นี่นะครับขอเริ่มต้นจากเมนูนี้ครับ ต่อด้วยอีกเมนูหนึ่งครับผม โอ้โห แล้วชนะเลิศต้องเป็นจานนี้ครับ เป็นเมนูซุปนะ แล้วก็ยังมีเมนูอร่อยๆ จากร้านที่อยู่ในจริงใจมาร์เก็ตมาร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงจริงใจครับ เสิร์ฟจานเบลเลอร์เลยครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนาซิโกเรงนะ จานนี้จริงๆต้องใช้มือครับ แต่วันนั้นไม่สะดวกครับ <laughs> และอีกหลากหลายเมนูครับที่ประทับใจครับ โดยอีกหนึ่งในความประทับใจวันนั้นก็คือนว่านครับได้นั่งกับคุณเดียครับ คุณเดียโดลยา PR และก็ Marketing Director ของจริงใจมาร์เก็ตได้พูดคุยได้ฟังแนวคิดดีๆหลายอย่างเลยครับ แต่ว่าจับใจความสำคัญมาให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับ คือสิ่งสำคัญน่ะไม่ใช่แค่การช่วยเหลือให้ชุมชนน่ะได้ขายของเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่คือการทำให้เขาอ่ะภูมิใจในสิ่งที่เขามีด้วยครับ ฟังแล้วมันอบอุ่นหัวใจมากครับ ไม่แปลกใจแล้วครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นมาครั้งที่ 3 แล้ว และนี่คือความยั่งยืนที่แท้จริงที่อยากสนับสนุนมากครับ พูดถึงอีก1วันนะครับ กิจกรรมมันมี 2 วันนะครับ อย่างที่บอกไว้อีกวันนึงก็จะเป็นการออกบูธสินค้าครับ ขออนุญาตเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะ นี่ครับ ผู้คนให้ความสนใจกันมากมายครับ โดยเฉพาะบูธกาแฟครับ อย่างที่บอกครับงานคือ Jazz Arabica ใช่ไหมงานนี้คนรักกาแฟเนี่ยมีความสุขแน่นอนครับ สินค้าต่างๆเวิร์กช็อปต่างๆครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ประสบความสำเร็จและก็อบอุ่นหัวใจมากครับ ทุกคนต่างมาด้วยพลังเดียวกันครับ คืออยากเห็นวัฒนธรรมและชุมชนไทยเติบโตไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับมาสรุปงานกันดีกว่าครับ สิ่งที่นว่านได้จากงานนี้คือความประทับใจครับ ประทับใจเกินคำบรรยายจริงๆครับ ไม่ใช่แค่ของอร่อยอาหารอร่อยนะครับ แต่คือความสุขที่ได้เห็นผู้คนหลากหลายรวมกลุ่มกันร่วมมือกันครับ ก็ต้องขอชื่นชมกลุ่มเซ็นทรัลนะครับที่ให้ความสำคัญกับรากเหง้าวัฒนธรรมและวิถีชีวิตครับ โดยเฉพาะวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าบนดอยครับ และการเลือกสนับสนุนให้เห็นความดีงามของท้องถิ่นแบบนี้เชียงใหม่มีเรื่องเล่าก็สนับสนุนเต็มที่เลยครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ทั้งอิ่มท้องและก็อิ่มใจจริงๆครับนี่ครับก่อนจากกันไปให้เห็นอีกหนึ่งคนสำคัญของงานครับคุณปอครับนอกจากจะมาเล่นแซกโซโฟนแล้วเนี่ยเอาบูธนอตเกตมาเปิดแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญที่ทำให้กิจกรรมเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีครับเอาละครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ